สวัสดีค่ะกลับพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Caishen Lucky Space เหมือนเดิมเลยนะแปะแว่นทองของเรานะคะ ตอนนี้โบนัสมาไหมลุ้นโบนัสกันก่อนนะคะมา โอ้โหโบนัสมาแล้วนะคะ4ตัวนะสัญลักษณ์โบนัสของเรานะคะหมุนกันไปเลย10ครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซ้อจะมาลง bet เดิมพันไปที่500บาทนะคะแล้วก็ตั้งให้เขาเนี่ยหมุน free spin กันไปที่10ครั้งเลยนั่นเองนะทุกคนนะเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เงินรางวัลจากอาแปะแว่นทองเนี่ยไปที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ ซึ่งในเกมนี้ถ้าเกิดรางวัลสูงสุดในเกมแตกขึ้นมาเนี่ย100,000เท่าเลยทีเดียวนะทุกคนนะต้องลุ้นกันนะคะ วันนี้เราจะมาลง bet ที่500บาทเท่านั้นนะ ก็ใครที่มีทุนเยอะก็สามารถที่จะลงได้เลยนะใครทุนน้อยก็ค่อยๆลงกันไปก่อนนะคะวันนี้ซอจะมาลงไปที่500กันไปเลยทีเดียวนะ แบบวัดดวงกันเลยทีเดียวแหละมาตอนนี้นี่ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็อยากเล่นเดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใน ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะคะกดเข้าไปได้เลยนะในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งของเรานั่นเอง มาโอ้โห 11,000แล้วนะตอนนี้นะคือเป็นได้รางวัลใหญ่ มีอัตราการคูณแบบสุ่มการคูณด้วยนะคะสำหรับเกม Lucky Caishen Lucky นะทุกคนเลย อาแปะแว่นทองของเรานะวันนี้อาแปะจะ หมุนได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นี่ต้องมาลุ้นกันนะคะซึ่ง free spin เนี่ยสูงสุดถึง200รอบนะถ้าเกิด เมื่อไหร่ที่เราแตกขึ้นมาเฮ้ยวายมาแล้ววายอาแปะ โอ้โหบวกเพิ่มไปอีก 18K ไปเลยนะวายอาแปะนะวายออกมานี่คือจ่ายสวยมาก รางวัลใหญ่กันโอ้โหบวกเพิ่มกันไปอีกเท่าไหร่เนี่ย10,000กว่าบาทนะคะตอนนี้เงินรางวัลสะสมของเราอยู่ที่ 61,160 แล้วนะ โอ้โหแตกกันแบบ เยอะมากสำหรับเกมในค่ายเพซาหรือ PS นะคะเกม Caishen Lucky Space นะใครอยากเล่นก็ต้องรีบมาเล่นกันเลยนะคะว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย PS เลยนะคะ มา หมุนหมุนหมุนกันไปอีกสิ โอ้ยเหลืออีก3ครั้งเองอะต้องมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะตอนนี้ 70,000 นะโอ้โหถือว่าเยอะมากทีเดียวนะคะเนี่ย 70,000 กับ bet เดิมพันที่500บาทนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะเราต้องแบบ ลงไปเลย bet สูงๆนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ มีทุนน้อยๆก็ค่อยๆลงไปนั่นแหละที่ซ้อลูซี่เคยปั่นให้ดูเราสามารถลง bet หลักสิบหลักร้อยได้เลยนะทุกคนลองไปหาคลิปเก่าๆดูกันได้เลยนะคะเทคนิคการลง bet เดิมพันนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย500ดูดิโอ้โหแสนแตกกันไปแล้วจ้ะแม่ เป็นไงล่ะ รางวัลสุดยิ่งใหญ่กันเลยวันนี้มือขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคน เหลืออีก1ครั้งสุดท้าย แต่ตอนนี้คือแสนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราหมุนกันไปที่ รางวัลทั้งหมด 96,020 บาทนั่นเองนะ โอ้โห ยอดอาแปะ อาแปะนี่เล่นทีไรนี่มือขึ้นทุกทีเลยนะ เพราะว่า แตกกันแบบ เยอะจริงๆสำหรับเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยให้เขาหมุนออโต้กันไปให้ครบ10รอบที่ซ้อตั้งเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่า เงินแสนแตกแล้วนะจ๊ะ ไม่ไกลเกินเอื้อมนั่นเองในค่าย PS นะ ก็ใครอยากเล่นนั่นแหละ กดลิงก์ในช่อง SMB เลยเข้าไปเลย มีช่องทางการเข้าเกมให้เรียบร้อยนะคะ รับรองว่ามาปั่น กันเลยดีกว่า ไม่รอรา ไม่รอรีนะ ไหน อุ้ย3ครั้งนะคะ มา ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยซอต้องขอตัวไปปั่นเกมอาแปะแว่นทองกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยมีทริคอะไรใหม่ๆ ดีๆเด็ดๆก็เดี๋ยวซอจะเอามาอัปเดตแล้วก็มาบอกกันอีกเช่นเคย